แม้แต่ออกมานั่งรับแดดนะคะ ก็นั่งอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเลยนะคะ มาดูกันว่าแก๊งนี้คือแก๊งลูกแมวที่เคยถูกทิ้งขยะมานะคะ ก็คือแม่มณี น้องวาเลนไทน์ น้องอีสเตอร์ แล้วก็น้องคริสต์มาสนะคะ ถึงแม้ว่าจะไปนั่งอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเวลานอนเวลานั่งรับแดดแบบนี้ เขาก็จะอยู่รวมกันนะคะ นี่เป็นภาพตอนเด็กๆนะคะ ตอนที่ถูกเอาใส่กล่องลังแบบนี้มาวางไว้ในโรงรถที่บ้านผู้กองนะคะ แล้วก็เนี่ยก็ค่อยๆเลี้ยงมานะคะ กว่าจะโตเนี่ยนะคะ เรียกว่าอดตาหลับขับตานอนกันทีเดียว เพราะลูกแมวเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วไม่ได้เอาแม่มาให้ด้วยเนี่ยนะคะ จะต้องป้อนนมกันทุก 3-4 ชั่วโมงนะคะ ตี 3 ตี 4 ตี 1 เที่ยงคืนเนี่ยตื่นกันนะคะ กว่าจะโตมารอดปลอดภัยเท่านี้นะคะ ไม่ใช่เลี้ยงได้ง่ายๆนะคะ เรียกว่าวุ่นวายกันทีเดียวนะคะ กว่าจะเติบโตมาได้ ตอนนี้1ขวบแล้วนะคะ
อยู่แล้วใช่ไหมน่ะ อยู่แม่อันนี้แม่มณีเนี่ยแม่มณีนอน
ตอนนี้น้องๆก็ได้รับการทำหมันกันเรียบร้อยหมดทุกตัวแล้วนะคะ รวมถึงแม่มณีที่เป็นแม่แมวที่เจ้าของเดิมเนี่ยนะคะ ฉีดยาคุมให้จนกระทั่งลูกเนี่ยตายในท้อง4ตัว แล้วก็ตายนานเป็นเดือนๆนะผู้กองไม่ทราบว่าแม่มณีเนี่ยอยู่รอดมาได้ยังไงนะคะ แล้วก็ทนกับความเจ็บปวดตรงนั้นมาได้ยังไงกว่าจะมาได้รับการรักษากว่าจะได้ผ่าตัดเอาลูกน้อยนะคะ
อันนี้หยอกหยอก
คุณหมอเนี่ยเอาภาพลูกของเขาให้ผู้กองดูเนี่ยนะคะ เรียกว่า
วาเลนไทน์ไปเกย์แม่
แข็งแห้งดำแล้วอยู่ในท้องเขาเนี่ยนะคะ
วาเลนไทน์แม่ตี
ตั้ง4ตัวนะคะ แล้ววันนี้พอแม่มณีได้มาเจอกับน้องๆแก๊งถูกทิ้งขยะ3ตัวเนี่ยก็รักกันมากเหลือเกินนะคะ ถึงแม้ว่าจะโตแล้วเนี่ยดูน้องวาเลนไทน์น้องอีสเตอร์นะคะ
มานี้มานี้
ก็เลียเนื้อเลียตัวให้อาจจะย้อนแสงหน่อยนะคะเพราะว่า
เลียลูกหน่อย โอ้ได้ถึงค่ะ
เป็นช่วงที่อากาศดีเชียวผู้กองชอบแสงตอนนี้นะคะ ช่วงประมาณ 7 โมงเช้าเนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นนะคะ แล้วก็ส่องแสงเข้ามาในกรงยักษ์หน้าบ้าน แสงแดดตอนช่วงนี้นะคะ เป็นแสงแดดที่มีวิตามินดีนะคะ ไม่ว่าจะคนหรือน้องแมวเนี่ย รับไปได้เลยนะคะ มีประโยชน์ เห็นว่าน้องวาเลนไทน์เนี่ยอยู่ได้คบกับพี่ๆได้ทุกกลุ่มทุกแก๊งเลยนะคะ แล้วก็หันไปเห็น กำลังรุมอะไรกันอยู่อีกแล้ว
เดือนจะมาพอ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 แล้วพอแล้วพอพอพอแล้ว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 อย่าตบเขานะอย่าตบนะอ่ะ อ่ะอ่ะอย่าอย่าพอแล้ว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 ไปออกไป
เมื่อกี้คือตัวไส้เดือนนะคะ อย่าให้ตัวอะไรก็แล้วแต่หลุดรอดเข้ามาในกรงนะคะ น้องๆเล่นกันสนุกเลยนะคะ แล้วก็เอาเขามาพรวนดินในกระถางต้นไม้ ต้นนี้คือต้นพุดน้ำบุตรนะคะ จะมีกลิ่นหอมแรงตอนกลางคืน แล้วนี่คือวิธีการปลูกไผ่แมวที่ถูกต้องนะคะ ผู้กองเนี่ยกว่าจะเรียนรู้วิธีการปลูกให้รอดนะคะ ก็คือเนี่ยเอาเศษ1/3ของกระถางเนี่ยแช่ลงไปในน้ำนะคะ หาภาชนะที่ สามารถใส่น้ำได้ แล้วก็พอเราตัดยอดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็จะแตกยอดมาใหม่ แล้วเราก็ค่อยเล็มมาให้น้องๆกินนะคะ แล้วก็พอเราเล็มตัดยอดเสร็จเขาก็จะแตกยอดใหม่อย่างเงี้ยนะคะ วิธีการปลูกนะคะ ก็หันมาเห็นคุณนายปาร์ตี้นะคะ ปกติเนี่ยเรียบร้อย วันนี้มาขึ้นต้นไม้โชว์นะคะ แล้วเย็นเนี้ยหลังจากเลิกงานนะคะ ตัดมาตอนเย็นเลยนะคะ ก็จะต้องมาผู้กองจะต้องมีภาระที่จะต้องพาน้องๆเนี่ยไปโรงพยาบาลทุกวันเลยนะคะ ตอนนี้มี4ตัวที่ต้องไปโรงพยาบาลทุกวันเลย ตัวที่1คือแม่สายรุ้งนะคะ แล้วจะเล่าให้ฟังว่า
ปิดหัวปิดหัวอ่ะอุ้ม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 ขู่ด้วยอ่ะโอเคโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาปิดหน้าปิดหน้าอ่ะแม่ขอจับหน่อยนะ <laughs> อ่ะเอาลงตะกร้าแล้วครับ เอาลงตะกร้านะ นี่ตะกร้าแล้วค่ะเอาผ้าออกเอาผ้า ออกหน่อย เอาผ้าออกหน่อยดิ อย่าขู่นะอย่าขู่นะ ไปหาหมอนะ หาหมอปิดตะกร้าปิดตะกร้าหน่อย
มีขู่ด้วยนะคะ ผู้กองเปิดเสียงให้ฟังเนี่ย แล้วแม่สายรุ้งเนี่ยไปสร้างวีรกรรมมาไปกัดผู้ช่วยคุณหมอที่โรงพยาบาลมา3แผลเลยนะคะ ระหว่างที่กำลังล้างปากแม่สายรุ้งนะคะ นี้นะคะก็น้องชบาแก้วเนี่ยหลังจากที่ทำหมันแล้วเนี่ยตัดไหมเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ทีนี้กระโดดลงตะกร้าเองเลยนะคะ รู้ตัวว่าจะต้องไปโรงพยาบาล ทั้งน้องชบาแก้ว ทั้งน้องก้านกล้วย มีปัญหาเรื่องหูนะคะ แล้วก็ต้องเอาไปให้คุณหมอเนี่ยล้างหูที่โรงพยาบาลวันเว้นวันตอนนี้นะคะ ทั้งคู่เลยเป็นเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็เราได้หยดเรื่องไรในหูอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงน้องๆ เวลาที่เขาได้ไปไหนด้วยกันเนี่ยดูเขาไม่เครียด ดูเขาสบายใจนะคะ ก็เลยถึงแม้ว่าจะตัวอ้วนตัวโตมากแล้วก็เลยยัดใส่ตะกร้าเดียวรวมกันไปเลยนะคะ เขาก็จะได้สบายใจ บางทีเปิดตะกร้ามาเนี่ยเขาก็นอนเบียดกัน ตัวนี้ที่วิ่งออกมาเนี่ย ตัวนี้ไม่ใช่พ่อนมทองหยอดนะคะ ตัวนี้คือน้องอีสเตอร์ น้องอีสเตอร์หนึ่งในแมวถูกทิ้งแก๊งถูกทิ้งขยะนั่นแหละนะคะ เหมือนพ่อนมทองหยอดมาก หน้าตาละไม้คล้ายกันมากนะคะ
คนนี้อีเตอร์คนนี้ไม่ใช่หยอดนะเนี่ยใช่ไหม
บางทีผู้กองเองยังสับสนเลยนะคะ แต่น้องอีเตอร์เนี่ยจะตัวยาวถ้าเอามาเทียบกันนะคะ แล้วตัวจะแน่นกว่าพ่อนมทองหยอดนะคะ แล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องพาไปโรงพยาบาลนะคะ วันนี้ไปโรงพยาบาลทั้งหมดเนี่ย6ตัวนะคะ เดี๋ยวผู้กองจะให้ดูทีละตัวนะคะ ตัวนี้คือน้องหมูสามชั้น มีอาการปากเจ็บจะเห็นว่าเนี่ยใต้ตรงปากเนี่ยจะเป็นสีดำๆ ซึ่งคุณหมอล้างให้ทุกวันเลยนะคะ เนี่ยล้างมา2เดือนกว่าแล้ว แล้วก็คุณหมอบอกเป็นผู้กองก็ต้องศึกษาโรคนี้ใหม่นะคะ คุณหมอบอกว่าเป็นโรคที่รักษาไม่หาย แล้วก็ต้องรักษาไปตามอาการ น้องฟ้าหลังฝนก็เช่นกัน มีอาการในปากเหมือนกัน แต่คนละรูปแบบ น้องพบรักก็เช่นกัน น้องพบรักเนี่ยเป็นที่เหงือกนะคะ และน้องพบรักเนี่ยมีอีกโรคหนึ่งก็คือตอนแรกเนี่ยฉี่กระปิดกระปอย คอยสังเกตน้องแมวกันด้วยนะคะ บางทีเนี่ยเขาไปนั่งฉี่ตรงนี้ แล้วเหมือนเขาฉี่ไม่สุดอะค่ะ ฉี่ไม่หมด แล้วก็จะนั่งฉี่อยู่อย่างเงี้ย คนก็เป็นได้นะคะ แล้วปรากฏว่าผู้กองไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอบอกว่าเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ น้องพบรักเนี่ยเป็น2โรค ก็เลยต้องไปโรงพยาบาลทุกวัน แล้วก็ต้องกินยาทุกวันด้วย
มา ดึงมารอดมาแล้วครับ เจอลูกบวช
เมื่อต้องไปทุกวันเนี่ยนะคะผู้กองก็เลยใช้เครื่องทุ่นแรงแบบนี้นะคะขนมาทีเดียวเลยทั้ง6ตัวนะคะก็ ระวังไม่ให้โค่นอย่างเดียวนะคะแล้วก็ค่อยๆขนขึ้นรถไปแล้วพอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลมาช่วยผู้กองยก ลงจากรถนะคะทุกวันจะไปกันแบบนี้ทุกวันนะคะผู้กองเนี่ยจะใช้ตะกร้าแบบนี้นะคะปิดฝาแล้วก็ในตะกร้าเนี่ยก็ถ้าดีนะคะก็คือหาผ้าเนี่ยปูรองก้นตะกร้าหน่อยเพราะว่าบางทีบ้านเราเนี่ยไม่ได้เปิดแอร์24ชั่วโมงแต่พอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยแอร์เย็นมากๆเขาก็จะได้มีที่ซุกอุ่นๆระหว่างที่บางทีบางวันเนี่ยไปรอคิวเป็น15นาทีครึ่งชั่วโมงเขาก็จะได้ไม่หนาวนะคะแล้วก็ถ้าอากาศเปลี่ยนเนี่ยอาจจะทำให้เขาได้โรคหวัดเพิ่มมาอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามทำให้เขาอบอุ่นนะคะมาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะเนี่ยของเราเนี่ยเป็นเจ้าใหญ่ของโรงพยาบาลนี้เลยนะคะ
ห้ามออกจากตะกร้า ห้ามออกห้ามออกนะ
ส่วนเรื่องแม่แคมป์กับน้องยูโรนะคะตอนนี้นะคะประกาศลงไลน์กลุ่มหมู่บ้านนะคะเผื่อท่านใดเนี่ยรับไปเลี้ยงหรืออะไรเนี่ยช่วยบอกทีนะคะขอตามไปดูว่าเลี้ยงดีหรือเปล่าเท่านั้นถ้าหากมีใครรับไปเลี้ยงนะคะแล้วเมื่อวานเย็นเนี่ยตอนที่พาน้องๆไปโรงพยาบาลเนี่ยกลับมาเนี่ยก็เจอแต่น้องบอดี้การ์ดกับน้อง UK นะคะมาคอยดักรอผู้กองอยู่ตรงทางเข้าแคมป์คนงานนะคะเป็นประจำอยู่แล้วแล้วเขาก็จะมารออาหารแล้วพอแม่แคมป์ไม่อยู่เนี่ยน้องบอดี้การ์ดกับน้อง UK เนี่ยก็ไม่ยอมไปที่บ้านผู้กองเลยนะคะตอนที่แม่แคมป์อยู่เนี่ยน้องบริการจะไปด้วยนะคะผู้กองก็จะทำเหมือนที่ทำกับน้องจินนี่ตอนที่ตามหาน้องจินนี่หายไป17วันนะคะก็คือจะแจกใบปลิวด้วยตอนนี้ผู้กองมาปริ้นใบปลิวที่ทำงานแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปแจกนะคะร้านไก่ย่างที่เดิมที่เคยแจกใบปลิวไปจนกระทั่งผู้กองตามหาน้องจินนี่เจอนะคะน่าจะช่วยผู้กองได้เยอะทีเดียวนะคะนี่ก็เป็นมื้อค่ำนะคะหลังจากที่กลับจากโรงพยาบาลนะคะก็ น้องแมวที่ป่วยแล้วก็น้องแมวที่แก่อย่างคุณย่าปิ๊นปิ๊นเนี่ยผู้กองก็จะแยกเข้ามาไว้ในห้องแมวป่วยเพื่อให้กินอาหารสำหรับแมวป่วยยิ่งแมวที่ปากเจ็บอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่กินอาหารเนี่ยน้ำหนักลดจะแย่แน่ๆเลยนะคะก็จะแยกมาแล้วพอกินอิ่มเนี่ยก็จะให้ออกไปแต่สำหรับคู่นี้นะคะน้องชบาแก้วเนี่ยฉลาดมากพอได้ยินเสียงผู้กองเปิดประตูห้องนี้แก๊กเดียวเขาจะวิ่งมานะคะเพราะว่าเขาเคยเข้ามาแล้วได้กินนะคะถึงแม้ว่าจะหายป่วยด้วยการทำหมันเรียบร้อยแล้วแต่ก็เลยอาจแถมให้กินต่อนะคะสำหรับคู่นี้ก็สำหรับการพาน้องๆไปหาหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยผู้กองต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะท่านหนึ่งเป็นชาวจังหวัดระยองนะคะแล้วก็รวมถึงบางท่านที่ช่วยผู้กองมาถึงแม้ว่าจะไม่มากนะคะก็ผู้กองก็จะรวบรวมเป็นค่าใช้จ่ายของน้องๆที่พาน้องๆไปรักษาที่โรงพยาบาลเพราะค่าใช้จ่าย ที่ผู้กองหนักใจมากเลยคือเรื่องของการรักษาน้องๆนี่แหละนะคะ เพราะว่าบางวันเนี่ยไปหลักร้อย800 900นะคะ ใน4ตัว5ตัวเนี้ยบางวันไป 2,000 บาท บางวันวันเดียว 5,000 กว่าบาทก็มีนะคะ ต้องขอขอบคุณท่านที่ช่วยเหลือมาบ้างนะคะ จริงๆแล้วผู้กองไม่ได้เปิดบัญชีขอรับบริจาคแต่อย่างใด แต่ว่าจะมีบางท่านเนี่ย สงสารผู้กองแล้วก็เข้าใจผู้กองว่าบางท่านอาจจะเลี้ยงแมวที่บ้านเองแค่5ตัว3ตัวอย่างเงี้ยท่านจะทราบดีว่าค่าใช้จ่ายสูงขนาดไหนแล้วตัวผู้กองเองเนี่ยตอนนี้มี76ตัวบางท่านก็เลยโทรติดต่อผู้กองมาแล้วเพื่อขอเลขบัญชีนะคะ ซึ่ง บางท่านเนี่ยอย่างผู้กองขออนุญาตยกตัวอย่างท่านหนึ่งชื่อพี่เมาส์พี่เมาส์เนี่ยเป็นทหารนะคะพี่เมาส์เนี่ยช่วยผู้กองเดือนละ300 บาทมาค่อนข้างหลายปีทีเดียวนะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ก็มีผู้ติดตามประมาณแบบนี้นะคะ ที่คอยช่วยผู้กองอยู่ บางท่านอาจจะไม่ได้ช่วยมาเพราะว่าเห็นว่าผู้กองไม่เปิดบัญชีขอรับบริจาคเองคงรวยมั้งคงไม่เดือดร้อน จริงๆแล้วไม่ได้รวยไม่ได้อะไรเลยนะคะ ก็ เป็นข้าราชการธรรมดาธรรมดาแล้วก็เสียสละเงินเดือนที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยนะคะ พยายามที่จะต่อสู้กับน้องแมว 76 ตัวนี้ต่อไปแล้วอย่างเช่นอาหารเม็ดอาหารเปียกที่พี่น้องส่งมาให้อาหารสำหรับแมวป่วย แล้วก็อาหารสำหรับน้องหมาด้วย อันนี้ช่วยผู้กองทุ่นค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยนะคะ ก็ขอบคุณกราบขอบคุณมากๆสำหรับท่านที่ช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ท่านที่ไม่ได้ช่วยเหลือก็ไม่เป็นไรนะคะ แค่มาเข้ามาติดตามเข้ามาชมมากดไลค์กดแชร์นี่ก็ช่วยผู้กองได้แล้วนะคะเพราะทราบดีว่าตอนนี้เศรษฐกิจมีปัญหา แล้วก็ตัวท่านเองก็อาจจะมีน้องแมวจรน้องหมาจรอยู่ในมืออยู่นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เรียกว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เพราะว่าเราต้องรอดไปด้วยกันทั้งน้องหมาน้องแมว เพราะเราไม่เคยคิดจะทิ้งพวกเขาแน่ๆนะคะ ก็ต้องเลี้ยงกันไปแล้วก็ต่อสู้กันไปแบบนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ผู้กองด้วยผู้กองก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ช่วยเหลือน้องแมวจรน้องหมาจรด้วยความจริงใจนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะ หากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกทรายแมวหรืออาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้ง แล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นแรกนะคะ หรือท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้ ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ